อีกแค่นิดเดียว ด้วย EP 2 ในคราวนี้ไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่กูแค่ทำให้มันต่อไปเฉยๆ จบนะ ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ได้โชว์วิธีการเล่นไปแล้วใช่ไหม ก็คือจับเด็กแดกให้หมดเลยอะ ไม่ เหี้ย จับเลย จับแดกได้แล้วเหี้ย เหี้ย กูจับแดก กูแดกเรือตำรวจได้ไรเหี้ย ถ้าจะเป็นตำรวจสายไหนแม่ง มันก็โดนกูจับแดกหมดเลย <laughs> เอา เชี่ย มันสะกิดต่อมมดมาเลย เชี่ย กูทำอะไรมันไม่ได้เลย เชี่ย ทำอะไรเรือบรรทุกน้ำมันไม่ได้เลย กูโลภตังค์ <laughs> มาดีกว่า เชี่ยกามฉลามมันแข็งแกร่งขนาดนี้ กูแดกได้ทั้งหมดเลยนะเนี่ยเอาจริงๆ มันนี่เลยไอ้พวกมนุษย์ เออนี่ไงได้แล้ว ซึ่งมันก็จะได้ความสามารถใหม่ของเจ้าตัวนี้มาเว้ย นี่ไงความสามารถใหม่ของมัน เกมเหี้ยอะไรเนี่ย โฆษณามันชอบมาตลอดอะ ถ้ากูกดเมื่อไหร่เนี่ย เหี้ยมาไม่ถึงปากกูแต่แม่งดิ่งลงน้ำไปก่อน กูไม่ดูเพิ่มหรอก กัดกัดกัด กัดไม่เข้า เนี่ยดู กูต้องอัพไซส์ อ้อลืมบอกชื่อเกมไปเลย วันนี้อยู่กับเกมฉลามกินแหลก แต่โคตรปัตตภีนี่แหละ EP 2ซึ่งจริงๆกูแค่พูดติดขัดไว้นี่คือชื่อเต็มเว้ย ชื่อนี่กูตั้งเอง ฉลามกินแหลกโคตรปัตตภี <laughs> ชื่อเกมตั้งอย่างเท่ แล้วแม่งก็กินจริงๆด้วย ไม่เท่าจริงๆอ่ะ เกมเนี้ยพวกมึงไปหาโหลดเล่นกัน ขอจบคลิปก่อนแล้วกัน ถ้ามึงอยากโหลดแล้วมันหาโหลดได้แค่ Google Play กับ Play Store เว้ย มันหาโหลดได้แค่ Google